หนุ่มเปิดสูตรกินบุฟเฟ่ปิ้งย่างชื่อดังอิ่มจนจุกในเวลา หนึ่งจุดห้า ชั่วโมง หนุ่มเปิดเทคนิคพิชิตบุฟเฟ่ปิ้งย่างชื่อดังกินแบบสุดคุ้มอิ่มจนจุกในเวลา หนึ่งจุดห้า ชั่วโมง ทำเอาคนแห่แชร์และตามรอยกันเพียบ ปิ้งย่างชื่อดังน่าจะเป็นบาร์บีคิวพลาซ่านะเนี่ยกระทะแบบเนี้ยที่บาร์บีคอน ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งแชร์เทคนิคส่วนตัวกินบุฟเฟ่ปิ้งย่างร้านดังให้คุ้มสุดในเวลา หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงผ่านทางกลุ่มคนรักบุฟเฟ่ Buffet Lover ระบุว่ากินชุดถูกสุด สามร้อยสามสิบ บาท ขั้นตอนทำตามลำดับดังนี้ หนึ่ง หมูยังไม่มาให้ลวกกะหล่ำปีเก็บไว้สัก สามสี่ ถ้วยไว้กินใน หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงพอดีพอดีไว้ตัดเลี่ยนโอ้โหกะเอาอะประมาณครึ่งชั่วโมงอืมลวกไว้ก่อนเลย โอ้โหขนาดนั้น สอง อูด้งให้ลวกอูด้งทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง ถ้วยบอลอที่ลวก หนึ่งถึงสอง ถ้วยไว้ก่อนก็เพราะต่อจากนี้จะไม่ใช้น้ำซุปในการลวกผักเพราะต่อไปน้ำมันจะมันมากๆรู้เลยต้องเอาหมูมาต้มแน่นอน สาม มันหมูหรือหมูสามชั้นให้วางตำแหน่งสีฟ้ากลางกระทะแล้วให้ใช้หมูสามชั้นทากระทะจะดีกว่ามันหมูเนื่องจากพื้นที่สามชั้นมากกว่าเอา หมูสามชั้นไม่ใช่มันหมูหรอ <laughs> พื้นที่สามชั้นมันมากกว่าและน้ำมันมันไหลออกมามากกว่าเนื่องจากหั่นบางมีเหตุผลมีเหตุผลครับ สี่ สันคอทรงกลมและเบคอนให้ปิ้งทิ้งไว้ตำแหน่งสีแดงใส่ประมาณเจ็ดแผ่นรอสุกคำนวณมาเป๊ะหมูนุ่มหมูชาบูลูกชิ้นหน้ายิ้มหมูปั้นก้อนให้ต้มตำแหน่งสีม่วง หก กินสลับปิ้งและต้มดังนี้หมูสันคอหมูนุ่มเอออันนี้คู่กันนะครับน่าจะกินสลับกันนะมั้งหมูสันคอกับหมูนุ่มหมูเบคอนกับหมูชาบูหมูสันคอกับหมูปั้นก้อนหมูเบคอนกับลูกชิ้นหน้ายิ้มมันจะสุกพร้อมกันอย่างนั้นเลยการกินสลับปิ้งต้มนี้ช่วยให้ทุ่นเวลาให้หมูสุกเนื่องจากการปิ้งจะใช้เวลานานกว่าส่วนการต้มจะสุกก่อนกินต้มเสร็จก็ต้มใหม่อ๋อพอใส่ที่ของต้มชุดใหม่เสร็จของปิ้งก็สุกพอดีการกินแบบนี้จะทำให้คุณได้ texture การเคี้ยวที่แตกต่างกันทำให้กินได้ไม่เบื่อตัดเลี่ยนบ้างด้วยกะหล่ำปีที่ต้มไว้ กินอูด้งกับหมูบางครั้งช่วยเจือจางความเข้ากันของหมูและน้ำจิ้มเอาช่วยเจือจางความเข้ากันของหมูและน้ำจิ้มเจือจางความเข้ากันมีด้วยเหรอเออ <laughs> วิธีนี้จะทำให้คุณกินได้ไม่ขาดตอนตลอด หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงฟันธงกินมาแล้วซัดไม่หยุดเหลือสิบนาทีไปเช็คบิลคุ้มสุดๆหลังจากโพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกมาก็มีชาวเน็ตแห่แชร์กันอย่างล้นหลามและบอกว่าจะลองทำตามดูบ้างเพราะเรื่องกินเราจริงจังเสียตังค์แล้วต้องเอาให้คุ้มกินให้จุกเหมือนจะไม่มีพรุ่งนี้ให้กินอีกแล้วในรายงานไม่ไม่มีบอกว่ามีทัวร์ลงนะแต่ผมว่าเหรียญก็ต้องมีสองด้านมีคนชอบก็ต้องมีคนเกลียดเนาะต้องมีแหละไม่มากก็น้อยอ่ะ อืมเออแต่เอาจริงๆนะครับผมไปกินอ่ะผมไม่มีสูตรผมก็อิ่มจนจุกเหมือนกันนะ <laughs>